ลาวเวียดนามเดือดนะคะทุกคน นี่ปี 2024 แล้ว แต่ยังมาคอมเมนต์และมาโพสต์บอกว่าจะมาทวงพระแก้วมรกตไปให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวนะคะทุกคน อยู่ทางฝั่งไทย โอ้โห เป็นการที่น่าตื่นเต้นและระทึกใจขนาดนะคะทุกคน สบายดี สวัสดีเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านคะ มื้อนี้ก็จิมาขอเว้านะคะเนาะ ความในใจนะคะทุกคนว่า นี่มันยุคใดสมัยไหนนะคะทุกคนนะคะ ยังมีคนลาวที่บ่แม่นคนลาวแท้ๆ นะทุกคนเนาะ คนลาวผสมผสานนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นลาวเวียด ลาวจีน หรือว่าลาวอิหยังก็แล้วแต่นะคะทุกคนเนาะ ในหลายคนนะคะ แต่ว่าแพรวาอ่านเห็นคอมเมนต์นะคะทุกคนเนาะ หรือว่าเห็นที่เขาแชร์ในเฟซบุ๊กนะคะพี่น้องนะคะ ในเพจเนาะ บอกว่า เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะทุกคนเนาะ ยังมีคนที่มีความคิดแบบนี้อีกนะคะพี่น้องนะคะ เพิ่นบอกว่าขอให้ประชาชนลาวเวียดนามช่วยแชร์นะคะทุกคน ช่วยแชร์ ช่วยเชียร์แด่เด้อ ข้าพเจ้า ຊື່นะคะ ท้าวนะคะ จะไป ปัจจุบันนี้นะคะทุกคน เขาบอกว่าเขาอยู่ที่หลวงพระบางนะคะทุกคน จุดประสงค์ของเขานะคะ จุดประสงค์ของเขาก็คือจุดประสงค์ของข้าพเจ้าต้องการจะไปเอาพระแก้วมรกตอยู่ที่ประเทศไทยกลับคืนมาไว้อยู่ลาว เพื่อชาติลาวนะคะพี่น้อง <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนเนาะ แพรวาก็อ่านแบบเออๆ อะๆ นะคะทุกคน คือแบบ <laughs> อยากหัวนะคะพี่น้องนะคะ สาธุนะคะ อันนี้คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนเนาะ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แพรวาไม่มีเจตนาที่จะหัวเราะแบบลบหลู่นะคะพี่น้องนะคะ แต่สิ่งที่แพรวาหัวเราะคือหัวเราะยังมีคนบางคนหรือว่าบางประเภทนะคะทุกคนเนาะ บอกเลยพี่น้องนะคะ ถ้าคนลาวเฮาแท้ๆ นี่ ส่วนหลายเพิ่นสิบ่ยึดติดนะคะทุกคน เหมือนกับแพรวาเนี่ย แพรวานะคะ บอกเลยว่าจุดประสงค์และถิ่นกำเนิดของพระแก้วมรกตนะคะ ทุกคนว่ามาจากไสเนี่ย คือเฮาจะอ่านตามประวัตินะคะ ประวัติเนี่ยย้อนมาเนี่ย มันมาเป็นเนิ่นนานมากตั้งหลายร้อยปี แพรวานะคะ ทุกคนเคยไปทำงานอยู่ที่เชียงรายปีกว่าๆนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยก็จะได้ไปศึกษาประวัตินะทุกคน ได้ไปฟังเพิ่นเว้าเนาะว่า จุดกำเนิดของพระแก้วมรกตเนี่ยนะคะ ทุกคนว่าหลายๆอย่างนี่คือมา บ่ว่าจะมาแต่ลาว แต่ก่อนอยู่ลาวอยู่ไทย แล้วก็มาไทย มาทั้งเลย มาทั้งอิหยัง คือมันหลายอย่างนะคะพี่น้องคะ คือจุดถิ่นกำเนิดอะ มันเฮาบ่งบอกบ่ได้นะคะ ว่าเป็นของผู้ใดกันแท้นะคะ พี่น้องนะคะ แต่ ณ ปัจจุบันนี้เฮาควรจะอยู่กับปัจจุบัน ณ ปัจจุบันนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะ พี่น้องนะคะ เรื่องอดีตหรือว่าเรื่องราวความหลังอะ มันเป็นสิ่งที่เฮาบ่สามารถที่จะไปแก้ไขและก็ปรับปรุงได้ทุกคน แต่ ณ ปัจจุบันเราควรจะอยู่กับปัจจุบัน บ่แม่นว่าที่อยากให้อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าอะไรทุกคน มันจะได้มีความสุขและชีวิตของเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ไม่มีอคติแล้วก็ไม่ยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ แพรวาก็บ่ได้ว่านะคะว่าประวัติศาสตร์อะ พระแก้วมรกตบ่เคยอยู่ลาว แพรวาบ่ได้ปฏิเสธนะทุกคน เคยอยู่ แต่ ณ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ไทยแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เฮาก็ต้องอยู่กับปัจจุบันพี่น้องนะคะ แต่บางคนบางท่านยังอยู่ในอดีตนะทุกคนเนาะ ยังอยู่กับอดีตที่แบบว่ายึดติดนะคะ พี่น้องเนาะ เฮาควรจะแนมเห็นความเป็นจริงนะ ให้เพิ่นฮู้ไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเฮามาอ่านคอมเมนต์นะคะ ว่ามีความรู้สึกกันแนวใดนะคะ ที่ว่ากับความรู้สึกแบบนี้นะคะ บางคนเนาะ คอมเมนต์นี่นะคะ พี่น้อง ก็สิมีทั้งคนลาวและคนไทยไปคอมเมนต์นะคะ คือจะบอกว่า คอมเมนต์แรกนะคะ ทุกคนเนาะ ก็คือบอกว่า ตอนที่ อย่ารู้นะว่าแอบเข้ามาแบบใดนะ คือทุกคนคะ ยังมีอีกเนาะ บางคนก็บอกว่ายังมีอีกนะ คอมเมนต์ท่านนี้นะคะทุกคน คือพระศุกร์ พระเสริม พระไสย พระสายนะคะทุกคน ถ้าเฮาจะย้อนลึกอดีตหรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ บอกเลยทุกคนว่าระลึกย้อนไปทั้ง ทั้งชีวิตอ่ะ มันก็ไม่มีคำว่าจบหรอก เอาจริงๆ แพรวาก็อ่านในประวัติศาสตร์ทั้งไทยและลาวนะคะทุกคน หรือว่าในหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์เนาะ หนังสือการ์ตูนประวัติศาสตร์นะทุกคน แพรวาบอกเลยว่าแพรวามาอยู่ไทยอ่ะ แพรวาก็ได้สอนน้องๆเนาะ ที่เป็นคนไทยนะทุกคน ได้สอน ได้ทำการบ้าน ได้อ่านหนังสือกับน้องๆที่เป็นคนไทยนะคะทุกคน ได้สอน ได้คุยกับเด็กอ่ะ เราก็จะได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ของต่างๆนานา เราก็พอจะรู้บ้างนะคะพี่น้องว่าระหว่างการเป็นมานะคะทุกคน สิ่งต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีหมดทุกอย่าง แต่แพรวาเชื่อเลยค่ะทุกคน ถ้าเราไปยึดติดกับอดีตหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอ่ะ ชีวิตนี้เราจะหาความสุขไม่ได้จริงๆทุกคน บ่ว่าจะอยู่ไทยไสก็แล้วแต่นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ที่เราอยู่อ่ะ แต่ก่อนเรายังไม่รู้เลยว่าเคยเป็นอะไรมาก่อน ณ จุดที่เราอยู่เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นบ้านของใคร เป็นเรือนของใคร คือทุกสิ่งทุกอย่างอะทุกคน ผลัดกันใช้ ผลัดกันชื่นชม ผลัดกันกราบไหว้ ผลัดกันใช้ พิจารณาเอาเองค่ะพี่น้อง แม่นบ่ แต่บางคนก็ยังไปยึดติดเนาะ แล้วคอมเมนต์ที่ส่วนมากนะคะทุกคน ภารกิจเพื่อชาติยังต้องเมนซันถึงเวียดนาม โอ้โห นะคะทุกคนนะคะ คำถามแรกคือมีตังทำพาสปอร์ตหรือยัง <laughs> พ่อหนุ่ม <laughs> อย่าลืมใส่ขายาวด้วยนะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้า คือกรุณาวางถุงกาวลงก่อน <laughs> คือคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะทุกคน อ่านได้หัวเราะเยาะ กินยาหรือยัง สงสัยลืมกินยา มาถืกบ่ มีค่ารถบ่ ถ้าบ่มีค่ารถจะฝากไปให้นะคะทุกคนเนาะ คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า ทวงคืนชาติจากจีนให้ได้ก่อนนะคะทุกคน ท้าวไปตามหาพระบ้านคู่บ้านคู่เมืองก่อนดีไหมนะคะทุกคนนะคะ นะ จริงๆนะทุกคน บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ให้เป็นการดราม่านะ แต่เป็นการที่แบบว่า ยังมีคนที่ยังมีอคตินะทุกคน ยังมีคนที่แบบว่ายังมีความคิดอยู่แบบนี้ เอาอาจจะเฮ็ดคอนเทนต์หรือว่าสร้างกระแสอิหยังหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ที่แน่ๆเลยว่า 100% คนลาวเนี่ย หลายๆคนเนี่ย เพิ่นจะบ่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ทุกคน ถ้าเป็นคนลาวจริง เขาจะบ่ยุ่งเกี่ยว เขาจะอยู่กับปัจจุบัน และเขาจะใช้ชีวิตในการทำมาหากินมากกว่านะคะทุกคนเนาะ อย่างเช่นเบื้องต้นก็บอกแล้วว่า ขอให้พี่น้องประชาชนชาวลาวเวียดนามนะคะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่น ช่วยเชียร์ช่วยหยังเพิ่นนะคะทุกคน เฮ้ย เห็นข่าวแต่ละข่าวเนี่ยนะทุกคน บอกเลยว่าแพรวาปวดหัวมากค่ะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะ ที่ยังมีคนเนาะ โอ้ เห็นแล้วแบบสะเทือนใจพี่น้องค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้แพรวาก็เล่าแบบงงๆนะคะ เพราะว่าแพรวาก็งงกับคนคนนี้เหมือนกัน <laughs> อย่าหาว่าเขางงเลย อย่าหาว่าเขาเบลอเถอะ แพรวาก็ยังเบลอกันนะคะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นจั่งใดนะคะ ฮับชมฮับฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แพรวานำเด้อ ผิดพลาดประการใดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษขออภัย FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่เข้ามาฮับชมฮับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ